เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ วาระครบมหกรรมการศึกษา หนูเป็นตัวแทนเดินทางมา จากเมืองฟ้าพระนเรศถิ่นสองแคว หนูชื่อเด็กหญิงนันพัฒน์ผู้สอยดาว ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เป็นตัวแทนจากโรงเรียน Padoongrasdra สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาจังหวัดพิษณุโลกเขตหนึ่ง คุณครูผู้สอน คุณครูมลิวัลย์โนจันทร์ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานคุณธรรมเรื่อง กระต่ายน้อยยอดกตัญญู ขอเชิญทุกท่าน รับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าอันกว้างใหญ่ไพศาล สลับไปด้วยเทือกเขาอันยาวสุดลูกหูลูกตา ท่ามกลางแสงแดดอันอบอุ่น ลมเย็นพัดโชยมา หมู่ดอกไม้ส่งกลิ่นหอมอบอวล มีเจ้ากระต่ายน้อยตัวหนึ่งเฝ้าคอยปฏิบัติรับใช้แม่ผู้แก่ชรา ด้วยความสำนึกว่าท่านเป็นผู้มีพระคุณสูงสุด ตักตักตัก หนูคือกระต่ายน้อย วันนี้หนูจะออกไปเก็บผลไม้มาให้แม่ในป่าลึกโน่น ในมือของหนูนี้มีตะกร้า เอาล่ะ พร้อมที่จะออกเดินทาง ฉันมุ่งไปป่าใหญ่ในพงไพรไกลสุดตา มองเห็นนกบนฟ้า มองเห็นนกบนฟ้า ในทารามีป่าปู พี่กวางกำลังเดิน มองแล้วเพลินกำลังดู เชิญมาดู เชิญมาดู พวกเราอยู่ในพงไพร โอ้โห ในป่าแห่งนี้ช่างมีผักผลไม้มากมายจริงๆ โอ้โห กล้วย เก็บใส่ตะกร้าดีกว่า เอ๊ะ ทางนั้นมีดอกไม้ด้วย เก็บไปฝากแม่ด้วยดีกว่า ว้าว ทางนั้นมีบึงใหญ่ด้วย แวะไปดื่มน้ำก่อนดีกว่าจะได้ไปเก็บผักบุ้งด้วย ในขณะเดียวกันก็มีพญาเหยี่ยวตัวหนึ่งผ่านมา ฮ่าฮ่า ข้าคือพญาเหยี่ยว วันนี้ข้ายังหาอาหารไม่ได้เลย หิวจนไส้จะขาดอยู่แล้ว เอ๊ะ อะไรอยู่บึงนั่นน่ะ ฮ่าฮ่า ล่าปากแล้วสิเรา เจ้ากระต่ายน้อย เจ้าจะกลายเป็นอาหารอันโอชาของข้า ฮ่าฮ่า ในขณะนั้นเอง กระต่ายน้อยรู้สึกผิดปกติ จึงมองไปรอบๆตัว แล้วก็ต้องตกใจ เพราะพญาเหยี่ยวกำลังบินตรงเข้ามา แล้วก็ฉุดเอาเจ้ากระต่ายน้อย บินขึ้นไปบนฟ้า บินไปยังต้นไทรใหญ่จนไปถึงรัง ท่านพญาเหยี่ยว ได้โปรดไว้ชีวิตหนูด้วยเถอะ อย่าทำร้ายหนูเลย <laughs> ฮือฮือ ฮ่าฮ่าเจ้าอย่ามาขอร้องชีวิตจากข้าเพราะว่าไงข้าก็มอยชีวิตเจ้าแม้ข้าฉีกเนื้อกินเจ้าซะดีๆฮ่าฮ่า ท่านพญาเหยี่ยวถ้าท่านจะกินหนูเป็นอาหารหนูก็ยอมแต่ขอให้หนูได้นำผลไม้ในตะกร้านี้นำไปให้แม่หนูก่อนเพราะแม่หนูแก่ชรามากแล้วไม่สามารถออกมาหาอาหารเองได้ป่านี้แม่คงจะหิวและรอคอยการกลับไปของหนูอยู่ได้โปรดเถอะนะคะท่านพญาเหยี่ยวและหนูจะกลับมาให้ท่านกินเป็นอาหารหนูขอสัญญา ฮ่าฮ่าก็ได้ก็ได้รีบขึ้นมาบนหลังของข้า กระต่ายน้อยแสนดีใจรีบขึ้นไปบนหลังของพญาเหยี่ยวและพญาเหยี่ยวก็โผบินขึ้นสู่ท้องฟ้าในระหว่างทางกระต่ายน้อยแสนดีใจอย่างยิ่งแต่ก็รู้สึกเศร้าเสียใจว่าต่อจากนี้แม่คงจะต้องลำบากไม่มีใครคอยดูแล น้ำใสๆค่อยๆไหลออกจากดวงตาน้อยๆอีกครั้งจนพญาเหยี่ยวบินมาถึงบ้านของกระต่ายน้อย ฮ่าฮ่าเอาล่ะเอาล่ะลงจากหลังข้าไหนล่ะแม่ของเจ้า แม่จ๋าหนูกลับมาแล้วจ้า อ้าวกลับมาแล้วแล้วลูกแม่ <coughs> แล้วลูกพาใครมาด้วยนะฮะแล้วลูกร้องไห้ทำไมกัน <coughs> แม่จ๋า นี่คือตะกร้าผลไม้ที่หนูจะนำมาให้แม่เป็นครั้งสุดท้ายเพราะต่อจากนี้ไปหนูคงจะไม่มีโอกาสที่จะได้ตอบแทนบุญคุณของแม่อีกแล้วเพราะหนูจะต้องไปเป็นอาหารของท่านพญาเหยี่ยว ฮะไม่นะไม่แม่ไม่ให้เจ้าไปไม่นะไม่ แม่จ๋า หนูรักแม่เหนือสิ่งอื่นใด รักแม่ด้วยดวงใจ ของลูกนี้ รักแม่ตลอดทุกวินาที ชาติหน้ามี ขอเกิดเป็นลูกแม่เอ๋ย แม่จ๋าหนูขอลาก่อน ฮ่าฮ่าเอาละเอาละข้าจะไม่กินเจ้าแล้วก็ได้ เพราะข้าเห็นความกตัญญูของเจ้าที่มีต่อแม่ ข้าจะไม่กินเจ้าแล้ว ข้าขอลาก่อน แม่จ๋า หนูได้กลับมาดูแลแม่แล้ว แล้วกระต่ายน้อยก็โผล่เข้าไปกอดแม่ ด้วยความรักและความกตัญญู หลังจากนั้นเป็นต้นมา ครอบครัวของกระต่ายน้อยก็อยู่กันอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่มีความกตัญญูกตเวที ภัยอันตรายใดๆ ก็ทำร้ายบุคคลนั้นไม่ได้ ดั่งคำกรที่ว่า ตลอดชีวิตคิดดีเป็นที่ตั้ง รุกพลังเผื่อแผ่พ่อแม่หนา บุญเจ้าทำจึงค้ำซึ่งชีวา ผ่อนหนักลงปลงชะตาไม่หมองหม่น กตัญญูกตเวทิตาทำหน้าที่ ตอบแทนคุณวันนี้ย่อมเป็นผล จึงแคล้วคลาดอย่างประหลาดแม้นยามจน กลับรอดพ้นทันเวลาน่าแปลกใจ จึงขอยกเรื่องนี้มาพ้องผ่าน เพื่อขับขานเป็นนิทานไว้สอนใจ สำนึกเถิดประเสริฐทั้งผองไทย ตอบแทนพ่อแม่ไว้ช่วยเจ้าเอ๋ย ขอบคุณค่ะ